สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูไอเดียอีกหนึ่งไอเดียนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครอยากจะทำผนังบ้านนะครับ ที่ไม่ใช่ผนังแบบเรียบนะครับ เป็นผนังที่ทำเป็นลวดลาย ด้วยตัวเองได้นะ งบประมาณที่ผมใช้ไปเนี่ยสำหรับผนังแผงนี้นะครับ อยู่มันขนาดกว้าง 9 ตารางเมตร ใช้งบประมาณไปสำหรับการทำลวดลายนะครับ อยู่ที่ประมาณ 400 บาทนะครับ อันนี้ไม่รวมค่าสีนะครับ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยตรงบ้านของผมนะครับเป็นส่วนบริเวณด้านหลังบ้าน แล้วเป็นโซนของห้องน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะไม่ได้ถูกมองเห็นอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำ ผนังที่มันมีลวดลายขึ้นมานะครับ โดยที่เราจะไม่ฉาบเรียบแล้ว เพราะผมฉาบเรียบมาเยอะแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะทำอีกรูปแบบหนึ่งให้ทุกคนลองดูเพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้นะ เผื่อใครแบบเบื่อผนังเรียบๆนะครับ เราลองมาดูวิธีการแล้วก็ขั้นตอนกันเลยนะครับ สิ่งที่ทำอันดับแรกเลยเราก็ปิดส่วนที่เราไม่ต้องการให้โดนปูนโดนสีนะครับ อย่างเช่นตัววงกบอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ปิดให้หมดเลย จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนการฉาบทั่วไปเลยนะครับ นั่นก็คือรดน้ำที่ผนังของเราเนี่ยให้ชุ่มเลย แล้วเราก็มาผสมตัวปูนฉาบนะครับ ซึ่งปูนฉาบก็ใช้เป็นปูนฉาบสำเร็จเลยนะครับ เหมือนที่เราทำการฉาบผนังฉาบเรียบทั่วไปเลยครับ ผสมให้มันเป็นลักษณะเนื้อออกมา แบบนี้เลยนะครับ เช่นเดียวกับการฉาบผนังเลยครับ ขั้นตอนจะเหมือนกับการฉาบผนังเลยนะครับ แต่วิธีการในการทำเนี่ยอาจจะแตกต่างลองมาดูกันนะครับ โดยวิธีการการขึ้นปูนเนี่ยนะครับ เราจะขึ้นแบบปูนฉาบทั่วไปก็ได้โดยการใช้เกียงนะครับ แต่ผมเนี่ยจะใช้วิธีการใช้มือเลยครับ ใส่ถุงมือหนาๆหน่อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะป้ายตัวเนื้อปูนเข้าไป ซึ่งความหนาเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรหนาเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ติดไม่อยู่ มันจะไม่ค่อยอยู่นะ เพราะมันน้ำหนักมันจะเยอะเวลาเราป้ายเข้าไปนะครับ ให้หนาสักประมาณ1เซนนะครับ หรือประมาณสัก1เซนครึ่งประมาณนี้ก็เพียงพอนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยไม่มีอะไรยากนะครับ ป้ายเนื้อปูนเนี่ยเข้าไปให้เต็มเลย ให้เต็มตัวผนังที่เราต้องการจะทำลวดลายให้กับผนังของเรานะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมก็ใช้ วิธีการก็คือใช้มือของเราเนี่ยครับ ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ป้ายเข้าไปให้เต็ม แบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการนี้ไม่ต้องใช้ทักษะหรือว่าใช้ฝีมืออะไรเลยนะครับ ถัดมาทีนี้เราจะเริ่มทำลวดลายให้กับตัวผิวของตัวปูนฉาบของเราแล้วนะครับ ที่เราฉาบเข้าไปรอบแรก ซึ่งผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นทัพพีตักข้าวนะครับ ทั่วไปนะทัพพีของ เครื่องครัวของเรานี่แหละครับ เอามาหมุนวนแบบนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำลวดลายเนี่ย จริงๆเราสามารถหาวิธีการหรือว่าวัสดุอื่นๆก็ได้นะครับ หรือว่าเราชอบลวดลายแบบอื่นเนี่ย ก็ลองหาวิธีการดูอาจจะใช้เป็นวัสดุอื่นๆ อย่างเช่นเอาถุงมาขยำแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ไอ้ตัวทัพพีเนี่ยผมเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ที่บริเวณหลังบ้านแล้วมันได้ลวดลายที่ผมคิดว่า มันดูแปลกตาดีนะ ผมก็เลยใช้เป็นทัพพีแบบนี้นะครับ ซึ่งใครลองดูนะครับ ถ้าชอบก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ไล่ใส่เนื้อปูนเข้าไปให้เต็มนะครับ แล้วก็ปั่นหน้านะครับ ของหน้าปูนของเราด้วยทัพพีทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าความเรียบหรือว่าความเท่ากันเสมอกันของผนังเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับเราเหมือนกันนะตอนที่เราขึ้นเนื้อปูนนะครับว่ามันจะเรียบมากน้อยขนาดไหนนะครับบางทีบริเวณรอยต่อหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะมองเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่า เวลาเราขึ้นปูนเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นทีเดียวจนหมดนะครับมันก็จะอาจจะมีตรงรอยต่อตรงนี้ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับนี่ครับเราก็จะได้ลวดลายออกมาประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็อาจจะยังดูไม่สวยงามเลยนะครับดูแบบเละเทะมากๆนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการนะครับแบ่งเป็นช่องนะครับซึ่งช่องเนี่ยเราก็ให้หาไม้ที่มีความยาวแล้วก็ความกว้างของหน้าไม้เนี่ยตามที่เราต้องการนะครับอย่างของผมเนี่ยจะใช้ความกว้างหน้าไม้อยู่ประมาณ 7.5 เซนนะครับเพราะเป็นความกว้างของตัวบัวฝ้าที่ผมเอามาใช้งานนะครับตัวนี้เราก็จะขีดเส้นไล่ขึ้นไปแบบนี้นะครับหาระดับแล้วก็ขีดเส้นไล่ขึ้นไปจนถึงด้านบนสุดเลยนะครับจากด้านล่างจนถึงด้านบนอันนี้จะเป็นเส้นแนวนอนนะครับ เมื่อเราได้เส้นแนวนอนมาแล้วนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นเส้นๆขึ้นไปนะครับเรียงขึ้นไปจนถึงด้านบน ถัดมานะครับเราจะทำเส้นแนวตั้งนะครับ เพื่อให้มันเป็นช่องลักษณะคล้ายๆกับเอาตัวแผ่นหินน่ะมาแปะอะไรแบบนี้นะครับที่ผมคิดภาพไว้ เราก็จะมาทำเส้นแนวตั้งเลยนะครับตรงนี้เราก็สามารถกำหนดได้ว่าขนาดความกว้างเนี่ยจะเอากว้างเท่าไหร่นะครับ ขนาดความยาวนะครับของตัวช่องเนี่ยจะยาวเท่าไหร่นะครับตรงนี้ผมก็จะให้มันยาวอยู่ประมาณ30เซนหรือว่า1ไม้บรรทัดเลยนะครับต่อ1ช่อง ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็แถวถัดไปเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางของแถวแรกนะก็คือช่องมันจะไม่ได้แบบตรงกันเสมอเท่ากันเลยนะครับผมจะทำเป็นช่องแบบซ้อนกันขึ้นไป ตรงกลางนะครับแบบนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับ ทีนี้นะครับจะเห็นว่าช่องมันเล็กนะครับถ้าเราใช้แค่การขีดนะผมก็จะใช้ตัวปลายเกียงเนี่ยนะครับ มาทำให้ช่องมันใหญ่ขึ้นให้มันมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเส้นมันตรงเกินไปหรือว่าเล็กไปเนี่ยมันก็จะดูไม่สวยเราก็จะทำการตัดให้ตัวเส้นเนี่ยมีความใหญ่แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะต้องตรงหรือว่ามันจะต้องเป็นแนวเดียวกันนะครับกรีดแบบมั่วๆไปเลยนะครับมันจะทำให้รูปทรงเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ตัวแผ่นแต่ละช่องเนี่ยมันจะดูเด่นชัดแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องอาศัยเทคนิคหรือว่าฝีมืออะไรเช่นกันนะครับ พยายามกรีดให้ร่องมันใหญ่ๆไว้นะครับมันจะทำให้ ตัวแผ่นแต่ละช่องเนี่ยมันดูสวยงามและดูเด่นชัดนะครับ อันนี้เราก็ไล่ทำไปเรื่อยๆ จนครบนะครับทั้งหมดทั้งผนังของเรานะครับ ส่วนในเรื่องของการวิธีการขีดเส้นนะครับในแนวตั้งเนี่ยจริงๆเนี่ยเราจะกะเอาเลยก็ได้นะครับกะว่าให้เส้นเนี่ยมันเป็นแนวขึ้นไปตรงๆก็ได้นะแต่ถ้าใครมีพอมีอุปกรณ์นะครับอย่างของผมเนี่ยจะใช้เป็นเลเซอร์ในการยิงเส้นขึ้นไปนะครับพยายามให้แนวเนี่ย ที่เส้นเราขีดอ่ะมันตรง ได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์จริงๆผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นไม้ยาวๆแล้วก็ใช้เป็นระดับน้ำในการทาบไม้เส้นนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ขีดเส้นขึ้นไปมันก็จะได้แนวที่ตรงแล้วก็ใกล้เคียงกันเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับผมก็จะไล่ขีดเส้นนะครับทั้งหมดจนทั่วเลยนะครับ แล้วก็ลวดลายจะเห็นว่าข้อดีของการทำแบบนี้เนี่ยลวดลายของตัวแผ่นแต่ละแผ่นที่เป็นช่องๆอ่ะมันจะต่อกันนะครับถ้าเราดู พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับตัวผนังของเราเนี่ยก็จะดูแบบดูมีมิติหรือว่าดูสวยงาม เพิ่มขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่เรามีการแบ่งช่องแล้วก็ทำการเพิ่มขนาดของตัวร่องให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ จะเห็นว่าตัวผนังเนี่ยมันก็จะดูแบบดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผิดกับตอนที่เราแค่ทำลวดลายนะครับจะเห็นว่ามันดูไม่สวยงาม แต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าผนังของเราเนี่ยมันจะดูเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับแต่ว่าลวดลายเนี่ยมันก็จะต่างไปแต่ละ ของตัวช่องนะครับแต่ละช่องไปนะครับซึ่งขั้นตอนแล้วก็วิธีการมาถึงตอนนี้นะครับเราสามารถทำจบได้ง่ายเลยนะครับภายในไม่เกิน4ชั่วโมงนะที่ผมทำนะครับกับพื้นที่ประมาณอยู่9ตารางเมตรทีนี้นะครับสิ่งที่เราก็ต้องทำต่อไปก็คือการปล่อยให้เขาแห้งไปเลยนะครับผมแนะนำว่าสัก2วัน3วันได้ก็จะยิ่งดีมากๆนะครับ เพื่อให้ตัวผนังเนี่ยของเขาแห้งได้ดีที่สุดแล้วเราก็ค่อยมาทำสีก็ได้นะครับหรือว่าใครชอบผนังลายแบบเป็นปูนดิบๆแบบนี้เนี่ยเราก็ใช้ลักษณะแบบนี้ไปเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับถ้าเราลองมาดูใกล้ๆจะเห็นว่าลายของเขาเนี่ยมันจะต่อกันเลยนะครับ ตรงช่องที่เป็นเส้นตัดนะครับมันจะเป็นลายที่มาต่อกัน จากลวดลายที่เราทำไว้ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของการทำลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อผมปล่อยให้เขาแห้งแล้วนะครับผมก็จะมาทำสีเลยนะครับโดยวิธีการก็คือใช้เป็นลูกกลิ้งนะครับทาสีเข้าไปเลยนะครับแต่ข้อเสียของผนังแบบนี้ที่เราทำเนี่ยคือสีเนี่ยมันจะไม่ได้ลงไปเต็มนะครับมันจะลงไม่เต็มแบบพื้นผิวของเขาเนาะเพราะมันมีส่วนที่นูน สูงขึ้นมาครับดังนั้นเราอาจจะต้องมีการใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับเป็นเครื่องพ่นสี ช่วยนะครับเพื่อให้ตัวสีเนี่ยเข้าไปในร่องได้เต็มและมันก็จะเท่ากันหมดนะครับ แต่ถ้าใครมีหัวทางศิลป์หรือว่ามี ความคิดทางด้านศิลปะหน่อยเนี่ยอาจจะทำการเล่นสีนะครับบริเวณ ขอบหรือว่าร่องเนี่ยใช้อีกสีหนึ่งนะครับส่วนบริเวณผิวเนี่ยอาจใช้อีกสีหนึ่งนะมันก็จะทำให้ตัว ผิวของตัวผนังเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วอาจจะทำให้ตัวผนังของเราเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ลอง ดูเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับส่วนของผมเนี่ยคือใช้วิธีการทาสีธรรมดาไปเลยนะครับก็คือใช้สีขาวเพราะว่าบ้านหลังนี้ผมคิดว่าจะทาสีขาวอยู่แล้วนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับหลังจากที่ผมทาสีไป2รอบก็คือมีการทาสีรองพื้น1เที่ยวแล้วก็ทาสีจริงเนี่ยไป2เที่ยวนะครับ ก็จะได้ผนังออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นแค่ไอเดียแล้วก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบผนังลายแบบนี้นะ เพราะมันอาจจะดูแบบรกหูรกตานะครับ แต่บางคนอาจจะชอบผนังที่มีลวดลายนะครับ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศจากผนังที่มันเป็นเรียบๆบ้างนะ บางโซนก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำแบบทั้งหลังนะครับ ทำเฉพาะบางส่วนที่เราต้องการนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะจบ การแนะนำนะครับสำหรับการทำผนังที่เป็นลวดลายผนังแบบนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับใครที่เข้ามารับชมได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ